เอาละครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันใส่เป็นของน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นของ 300cc นะครับ มาใส่ 125cc มาดูกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะเกิดอะไรก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนั่นแหละ <laughs> แต่ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือไม่ใช่สังเคราะห์ร้อยนะครับ เป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับผม เราจะมาใส่กับเจ้า Demon125 นะครับ ผมเคยเอาไปใส่รอบนึงนะ ใส่ไปแค่นิดเดียว แต่ถ้าเกิดใครจะไปซื้อมานะ ขวดตัวนี้มันราคาที่ 250 บาท 250ป่ะวะ จะราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะอยู่ประมาณ 1 ลิตร แต่ถ้าเกิดเดม่อนใส่นะครับ จะใส่แค่ประมาณ 800 มิลลิลิตรนะครับ ไม่ถึง 1 ลิตรนะ ถ้าเกิด 1 ลิตรก็จะ 1,000 นะครับ 800 ก็ขาดไปอีก 200 นะครับ ถึงจะถึง 1 ลิตรนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามีช่างที่จะมาเปลี่ยนให้เรานะครับ เดี๋ยวจะมีช่างเปลี่ยนให้เรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ โอเคครับ ดูสภาพครับ สุดยอดเลยอ่ะ เพิ่งจะออกมาจากเครื่องนะครับ สภาพนี่แบบสุดจัด ดำปี
พี่น็อตไปไหนตัว
ถ่ายออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะน็อตอ๋อ น็อตมันขาดขาเครื่องเลย ตอนที่ไปใส่ไอ้ใส่คาร์ดมา ใส่คาร์ดมือมา น็อตขาดขาเครื่องเลย หยาบมากเลยคันนี้ ดูครับ ดูน้ำมัน ดำปีเลยขนาดเป็นสายจอดนะครับ ไม่ค่อยได้ขี่นะ ส่วนมากผมจะจอดไปอย่างเดียวนะ ไม่ค่อยขี่นะ แค่นี้น้ำมันก็แบบดำปีเลยอะโอ้โห สุดยอด เดี๋ยวตอนนี้ช่างกำลังทำให้เรานะฮะ ช่างเขินกล้องนะฮะ ช่างประจำซอย เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดใครจะเปลี่ยนเองได้ แค่เราไปซื้อน้ำมันมานะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปหาช่างนะ
เสร็จแล้ว
เช็ดแล้วไม่กิ๊ก ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปให้ช่างทำให้อย่างเงี้ย ค่าน้ำมันอาจจะตกขวดละ 140 บาท 130 ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดน้ำมันเราซื้อเองเราหาซื้อได้ประมาณขวดละ 80 บาท 90 บาท หรือ 100 แล้วเรามาเปลี่ยนเองครับ เปลี่ยนง่ายๆ ใช้ประแจเบอร์ 17 นะครับ ขันออกได้เลย แล้วก็มาเปลี่ยนง่ายจะตาย ทำเองได้ แต่ผมมีช่างประจำซอยเขามาทำให้นะครับ สุดยอดมากเลย <sighs> เปลี่ยนแล้วน้ำมันเครื่องก็ไหลออกเหมือนเดิม เพราะว่าน็อตผมเครื่องผมมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ เกลียวมันรูดไปเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวครับ เสียตังค์อีกเยอะ รูดเร็วเกิน เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็เราปล่อยน้ำมันทิ้งออกมาหมด แล้วก็ขันน็อตกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็เทกลับไปแค่นั้นครับ แล้วก็เสร็จ แนะนำนะครับ อย่าแบบเครื่องร้อนๆ อย่าเพิ่งทำนะครับ เพิ่งจะขับมาแบบเครื่องร้อนๆ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยดีต่อรถนะครับ ปล่อยให้เครื่องเย็นก่อนค่อยมาทำนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันปะถ้าเกิดเสร็จแล้ว ท่ออย่างลั่น เรามาฟังกันนะครับเรากำลังเปลี่ยนเข้าไป
สตาร์ทเลยไม่มีน้ำมันเครื่อง
โอ้โห เครื่องก็พังเลยครับ โอเคครับ น้ำมันเครื่อง 300 ซีซีนะครับ มาใส่ 125 ซีซี โอ้โห สีเป็นไง สีโคตรจ้าบเลย สีน้ำมันเครื่อง สีฟ้าไป ฟ้าแล้วน้ำเงินวะ ออกน้ำเงินนะ
ฟ้าเข้ม
สีฟ้าเข้ม
แต่น้ำเงินก็น้ำเงิน
จะว่าน้ำเงินก็น้ำเงินไง เฟี้ยวเฟี้ยว สีนี่โคตรเด็ดเลย สีสุดยอด เดี๋ยวคืนนี้ต้องออกไปแว้นกันนิดนึงนะ <laughs> ไปแว้นประมาณสักตี 3อ่ะโคตรเฟี้ยวเลยนะ ไปแว้นรถตี 3ตำรวจค่อยไม่มี ดูท่อดิ ไปแบบนี้โดนจับสิครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเรามาฟังเสียงท่อกันครับ เสียงท่อจะเป็นยังไงเอ่ย มันเป็นกึ่งสังฆะ เอ้ย สังฆะ ทุย สังเคราะห์
ถ้าสั่งครั้งนี่ฮาเลยนะครับ
<laughs> ง่ายปะครับ แล้วก็ใส่นี้ลงไป มองเห็นนะ
พี่ต้องตั้งขึ้นครับ
มองเห็นปะ
ไม่พอเลย
ช่างมัน มันไม่ค่อยได้ขี่เราเป็นสายจอด ปกติมันก็ใส่แค่ประมาณ 800 ไม่ได้ใส่ถึง 1,000 ไม่ได้ใส่1 ลิตรอะ ใส่แค่นี้ เรามาฟังเสียงท่อกันครับ โอเค ไม่ต้อง ไม่เป็นไร โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูนะผมไม่ได้สตาร์ทรถมาเป็นเดือนนะ สตาร์ทครั้งเดียวจะติดปะ สตาร์ทเดมอนต้องกำเบรกนะฮะ ว้าว ครั้งเดียวติดครับ สุดยอด เครื่องยังแน่นปัก แน่นอะไรวะ เร็ว เป็นไงครับ เสียงครั้งเดียวติดเลยเดมอน เป็นไงไม่ได้สตาร์ทมาเป็นเดือนเลยเนี่ย สุดยอดจัดว่าเด็ดครับผม โอเคครับ ไปเจอกันโอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ